สั้นคลิปนี้พาท่านชมพระแปลกๆหายากไม่ค่อยได้เห็นในวงการกันอีกชุดหนึ่งทั้งหมดนี้คือพระมเหสวน มเหสวนกรุของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีอันพระมเหสวนนี้ได้รับฉายานามว่าขุนศึกแห่งสุพรรณภูมิเหตุเพราะว่าอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์เชิงประจักษ์มีประสบการณ์มากมายทั้งเรื่องคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นที่เชื่อถือได้จริงๆร่ำลือกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดกรุนี้ได้รับการเปิดกรุอย่างเป็นทางการปีพ.ศ. 2456 เมื่อร้อยกว่าปีก่อนนั้นได้มีผู้ลักลอบขุดและขนเอาเครื่องทองของมีค่าต่างๆออกไปมากมายและบรรดาพระบูชาและเทวรูปต่างๆและพระเครื่องเนื้อสำริดและเนื้อตะกั่วสนิมแดงต่างๆถูกขนออกไปจนเกือบหมด กรมศิลปากรเข้าไปเปิดนั้นเหลือแต่พระเนื้อชินเงินซึ่งพระเนื้อชินเงินยุคโบราณไม่นิยม นักสะสมยุคโบราณไม่นิยมเนื้อชินเงินชินเงินสมัยก่อนเรียกกันว่าชินกรอบนะเรียกกันว่าชินกรอบทำไมเรียกว่าชินกรอบลักษณะนี้ นะ พออายุผ่านไปหลายร้อยปีพระจะกินตัวเองเนื้อจะเริ่มผุ และหลุดลุ่ยออกนะลักษณะคือกรอบนะกรอบจึงเรียกว่าชินกรอบ ไม่เป็นที่นิยมนะ ฉะนั้นในกลุ่นี้ตอนที่กรมศิลปากรไปเปิดนั้นจึงเหลือแต่พระชินเงินเท่านั้นที่บันทึกเอาไว้เนื้ออื่นๆถูกขนออกไปจนแทบจะหมด อันนี้เป็นพระมเหสวนพิมพ์แปลกๆนะอันนี้ด้านหน้าเป็นมเหสวน ด้านหลังเป็นพระผงสุพรรณนะแล้วก็มีลักษณะเป็นซุ้มเปลวเพลิง องค์นี้ก็ด้านหน้าเป็นมเหสวนเช่นกันด้านหลังเป็นนาคปลกเป็นปลกอันนี้เป็นปลกของมหาธาตุลพบุรีอันนี้ก็เป็นมเหสวนเป็นมเหสวนผมหวีนะแล้วก็ประทับนั่งบัวเล็บช้างส่วนด้านหลังนั้นเป็นพระซุ้มยอกำแพงเพชร องค์นี้ก็เป็นมเหสวนผมหวีเช่นกันนะบัวเล็บช้างด้านหลังและด้านหลังเป็นพระซุ้มระฆัง อันนี้ก็เช่นกันนะ องค์นี้หล่อไม่เต็มพิมพ์ด้านนี้เป็นพระมเหสวนด้านหลังก็เป็นซุ้มระฆังซุ้มจิกเช่นกันนะมีหลากหลายมากมายเหลือเกินอันนี้เป็นยุคต้นๆมเหสวนยุคต้นๆนะด้านหลังเป็นพระผงสุพรรณเช่นกันผุหมดแล้วนะ ยุคต้นด้านหลังเป็นอะไรเป็นนาคปลกนะปลกนี้ชุดนี้มีทั้งที่เหลาทองและที่ลพบุรีอันนี้ก็เป็นมเหสวน หลังเป็นอะไรนาคปลกเช่นกันนะ หลากหลายมีหลากหลายมเหสวนด้านหน้าด้านหลังเป็นนาคปลก มเหสวนด้านหน้าด้านหลังเป็นอะไรองค์นี้เป็นพระลีลา นะ มีหลากๆกันไปอันนี้ก็ด้านหน้าเป็นมเหสวนนะ ด้านหลังละด้านหลังก็เป็นนาคปรกอีกพิมพ์หนึ่งนะพระแบบนี้จะมีค่อนข้างน้อยนะมเหสวนพิมพ์เล็กเช่นกันเนื้อชินเงินเกล็ดก็ดีขึ้นทั่วแล้วด้านหลังเป็นซุ้มจิกนะ ส่วนองค์นี้เป็นมเหสวนทั้งหน้าทั้งหลังแต่ว่ามีจันเสี้ยวอยู่ตรงนี้อันนี้เรียกว่าพิมพ์จันเสี้ยวนะพบเห็นได้น้อย องค์นี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ไม่ค่อยได้พบเห็นอันนี้เรียกว่าพิมพ์อู่ทองฐานสามชั้นนะ องค์พระจะยืดนะศิลปะอู่ทองบริบูรณ์นะอันนี้เป็นยุคต้นนะ ถ้ายุคหลังๆมาจะเป็นอีกแบบหนึ่งยุคปลายๆจะเป็นลักษณะนี้ประหลอดยังเต็มอยู่แต่ว่ามีการระเบิดแล้ว อันนี้แบ่งปันกันชมแบ่งปันกันศึกษาพระมเหสวนแบบสวนสี่ ดูเหมือนนกสาลิกานะจริงๆแล้วเป็นพระด้านละสององค์สวนกันด้านละสององค์สวนกันนะ อันนี้เราเรียกว่าสวนสี่นะ ของที่เราไม่ได้เห็นมียังอีกมีอีกเยอะแยะมากมายเหลือเกิน บรรดาพระกรุพระเก่าของดินแดนสยามของเรานี้ถึงยุคปัจจุบันถ้าเราคิดเป็น 100% ทั้งหมดเป็นพระ 100% เนี่ยยุคนี้เราได้เห็นไม่ถึง 20% นะ ยุคนี้นักนิยมสะสมและอนุชนรุ่นนี้ได้เห็นของแท้ไม่ถึง 20%